เอกเอกเอกนะครับสอดใจอีกแล้วนี่นี่นี่ก่อนที่จะส่งงานรอบค่ำนะครับ All New สองพันยี่สิบนะครับมาใหญ่หูแหนบ ใหญ่หูแหนบอ่าเฮ็ดให้รถเตี้ยลงกว่าเก่าประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ สร้างกำลังดำเนินการข้างใน โอเคมา ปึ๊บ ตัดเดี๋ยว อ่าก่อนที่จะเจาะนะครับเขาก็จะทำการถอดวัดนี้ครับวัด ก่อนจะตัดจะเจาะนะครับจะวัดมาร์กทุกจุดนะครับก็คือ ตั้งตรงทุกจุดนะครับเจาะรูให้ตรง โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งฟังกันนะครับกำลังทำการเจาะ อ่านี่นะครับ จะมีตัวนำศูนย์นะครับนี่ ตัวนำศูนย์นำเจาะนี่คือให้ให้มันตรงนะครับเจาะฟังนี่ ให้มันทะลุนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ช่างเริ่มนะครับดำเนินการ เจาะให้งานถนัดแล้วนะครับ เออ เนาะ อ่าช่างเริ่มดำเนินการนะครับ อืม
อ่านี่ก็จะปาดเต่าเก่าออกครับแล้วก็ที่ทำสีให้ไหม นี่ เต่าเก่าจะเกี่ยวให้ยังครับบ่อยกับคำพื้นเฉยๆรถเท่าเน้นสิ่งครับบ่เน้นใช้งาน ฟังผลกำลังเจาะแล้วกันครับ นี่ฟังนี่โอเคครับเดี๋ยวจะทำสีแล้วก็เบิ้งเลยตอนใส่เนี่ยว่ามันสวยงามขนาดไหน
อ่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจาะใหญ่หูแหนบนะครับอืม งานเนียนๆนะครับปาดตัดเจาะ อ่านี่นะครับงานเจาะใหญ่หูแหนบนะครับผม เออสองพันยี่สิบ นี่นะครับงานเนียนๆครับเก็บสีให้ เรียบร้อย ส่งรถก็จะเตี้ยลงนะครับ นี่ ส่งรถเตี้ยลงมาประมาณหนึ่งนิ้วนะครับนี่สามสอดฟิตฟิตเลย สามนิ้วสอดฟิตฟิตนะครับ เอ้ย อ่ามีเพิ่มเติมนะครับเป็นโชคของมิยาโมโตะนะครับแกนยี่สิบมิลปรับระดับใดก่อระดับนะครับ อ่านี่ปุ่มปรับ อ่านึบๆเลยนะครับ อ่าช่างปลายกำลังทำการประกอบ
ส่ง รอๆแบบนี้เลยนะครับนี่ รอๆเลยนะครับหน้าอยากเฉิดๆเลยนะครับอ่า อ่ะการส่งงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ เจาะหูแหนบนะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจที่มาเจาะหูแหนบทางร้านเฮาก็รับนะครับแล้วก็บริการ service ต่างๆทางเฮาก็รับนะครับ หรือว่าสอบถามปรึกษาเรื่องรถก็ได้ครับก็ลองเข้ามาสอบถามได้ที่ร้านนัดอะไหล่ซิ่งครับหรือทางเพจ Facebook นัดอะไหล่ซิ่งนะครับหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม สอง สอง หก ห้า ห้า นะครับ อย่าลืมเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ขอบคุณครับผม